สวัสดีครับเพจ Little Car นะครับ วันนี้ทั้งเพจเรานะครับได้รถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถเก่าเก็บนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับเข้าข้างเป็นแบบ rare item แล้วนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Sport Rider นะครับปีศูนย์สี่ สามพัน Auto Four Wheel นะครับ คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟรมดำนะครับทั้งหน้าและท้ายนะครับเป็นตัวพิเศษ ลูกค้าใครหาอยู่รถแนวนี้นะครับ เข้าป่าลุยเขา หรือเก็บเป็นแนวสะสมนะครับ ได้เลยนะครับคันนี้ คันนี้ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับทั้งคัน มาดูนะครับ ว่าภายใน ห้องเครื่อง สภาพจะเป็นยังไงนะครับ คันนี้เราได้เปลี่ยนยางนะครับถ้าใหม่หมดสี่เส้นนะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่เรียบร้อยนะนะครับ ของเหลว maintenance ศูนย์ให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับและห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวช่างนนท์เปิดให้ดูนะครับ ภายในนะครับเบาะหนังสภาพยังโอเคนะครับ ถือว่าสวยครับ สามพัน Auto Four Wheel Four Wheel เข้าได้ปกตินะครับ รถเราไม่ได้ขายรถตามสภาพนะครับ เราดูแลให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไปก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวตามระยะเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นตัว two-tone นะครับ เนี่ยครับที่ว่าไฟรมดำนะครับ ลูกแก้ว ห้องเครื่อง สวยมากครับ เดี๋ยวมาดูนะครับไมล์คันนี้นะครับ แสนห้าแสนหกนะครับ ประมาณเกือบแสนหกหมื่นโลนะครับคันนี้ รถตั้งกี่ปีแล้ววิ่งเท่านี้ผมว่าโอเคนะครับถือว่าน้อยอยู่นะครับ
Low voltage. Waiting for connection. Bluetooth connection success.
แผงประตูประตูยังสวยๆนะครับ พวงมาลัย ถือว่าสวยนะครับ ทุกอย่างค่อนข้างเดิมๆอะครับ จากโรงงาน คันนี้ทะเบียนกรุงเทพนะครับ ส่วนเรื่องทะเบียนเป็นชื่อผมเลย และส่วนที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ผมโอนเข้าชื่อลูกค้าให้ได้เลยนะครับ จะได้เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ ดูห้องเครื่องครับ เพจ เดี๋ยวช่างตั้งเครื่องให้ดู กันร้อนอะไรเดิมจากโรงงานนะครับ ถือว่ารถคันนี้ดูแลดีนะครับ เพราะรถหลวงพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ maintenance ศูนย์นะครับ ขับขี่ปกตินะครับ เกียร์โฟร์เกียร์อะไรเข้าได้ปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ ทักมาคุยกันครับ ราคาเราตั้งไว้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้โอนจากหลวงเรียบร้อยเป็นชื่อผมเอง ส่วนลูกค้าท่านใดต้องการ เดี๋ยวผมจัดการเรื่องทะเบียนให้ เป็นชื่อลูกค้าเลยนะครับ ยางนะครับ ป้ายแดงครับ ทั้งสี่เส้น สนใจทักได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ศูนย์ เก้า หก เจ็ด นะครับ หรือทางเพจ Little Car สนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ